โอ้มื้อเช้านี่ครูบาก็ฝัน ว่าเขาเจ้าใส่บาตรหลายหลายครูบาซื้อลอตเตอรี่ไว้
ครับ
เลข27นี่12ใบ
ซื้อ27ไว้12ใบ
แม่
ครับ แต่ว่าครูบาว่ามันจะเป็นลางบ่ครับ
นครูบาว่ามันต้องเป็นล่างนะ
อืม
เพราะว่าเลข3ตัวเขาบอกแม่เขาบอก3ตัวอยู่ไหม
ครับ
ที่ว่าครูบาบ่ทันอันนั้นไหม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทางช่อง YouTube นะคะ มลทกาญพารวยเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมือนี่นะคะแอดเดินทางเนาะค่ะขึ้นมานะคะ ตามตัวเลขแนวทางครูบาไม่อยากดังวัดถ้ำผีหลอกนะคะ นี่เนาะค่ะขึ้นมาถึงแล้วนะคะ ขึ้นมาหอดมาถึงแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวกับ แอดจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปนะคะ ไปกราบนมัสการ ครูบาบ่อยากดังนะคะ กลับมาไปฟังว่าครูบาเพิ่นนิมิตฝันหยังเพิ่มเติมบ่เนาะค่ะ
รถสโนมันมีแต่รถใหญ่ไหม
ค่ะ ท่านผู้ชมนี่นะคะ
ได้ป่ะครับ
รถสโนมันมีแต่รถใหญ่
มาถึงแล้วนะคะ
โอ้จะรถหกล้อ
แบบ
รถเก๋งเพิ่นแล้วครับ
ไม่เห็นรถหกล้อรถ10 ล้อพุ่นเนาะ
รถเก๋งเพิ่นแล้วครูบา
นมัสการค่ะ
เพราะอย่างที่ เลข3ตัวครูบาฝันไปเฮิงเลยแต่ว่ามันบ่ฝันเกี่ยวครูบาได้ซื้อ
ครับ แต่ว่าได้มาแล้วแต่มันบ่ฝันเกี่ยวอยู่
บ่
ครับ
ซื้อแต่เลขที่เขาบอกที่ครูบาเขียนให้เมื่อนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าคนก็ฝันหลายเด้ ครูบาหายกับเจ้าไป คนฝันหลายหลายจ้ะ
เพิ่นฝันดีบ่ครับเพิ่นมาบอก
แม่น โอ้มื้อเช้านี่ครูบาก็ฝัน ว่าเขาเจ้าใส่บาตรหลายหลายครูบาซื้อลอตเตอรี่ไว้
ครับ
เลข27นี่12ใบ
ซื้อ27ไว้12ใบ
แม่
ครับ แต่ว่าครูบาว่ามันจะเป็นลางบ่ครับ
นครูบาว่ามันต้องเป็นล่างนะ
อืม
เพราะว่าเลข3ตัวเขาบอกแม่เขาบอก3ตัวอยู่ไหม
ครับ
ที่ว่าครูบาบ่ทันอันนั้นไหม ครูบามัน ยังเว่าดอก
แต่ว่าก็ฝันดีเนาะครูบาเนาะ
มื้อเช้าฝันว่าเขาเจ้าใส่บาตรบ่ถึงเงินถึงเนี่ย
ครับ
ฝันได้แต่ว่าไปมื้อเช้าเขาเจ้าก็ใส่ซองอยู่1,000อยู่ดอกวะ
ครับ
เขาส่งมาแต่สวีเดนพุ่นเขาเจ้าส่งมา เขาเจ้าก็เลย
มันให้
เอารัดใส่ครูบาแม่เขาเจ้าก็ถ่ายส่ง
FC บ่คะ
แม่นพวกเขาเจ้าเคยเห็นน้องครูบานี่นะครูบามาอยู่นี่นะ
อืม ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ต่างประเทศบ่คะ
แม่ ครูบาบ่ได้เลขหลายคู่ได้มีแต่บอกไปมื้อนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
37 36 37ตัวนั้น
36 37
มีเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ
27อีกเนาะที่ครูบา
อันนี้ครูบาซื้อ ไล่ไปตัวเก่าซื้อ
ครับ
ขออนุญาตถ่ายกล้อง
ที่ 37 ครูบาบ่ได้ซื้อใต้ดินบ่เห็นบ่ทันได้ซื้ออยู่
ครูบานิมิตฝันว่าจังไดค่ะ
มัน เว้านำความฝันเนี่ยโอ้มันฝันของมือที่ว่าฝันเป็นเลขมันสิบ่คือเฮาฝันทั่วไปไหม เขาบอกแล้วก็
ค่ะ
ตื่นรถนะ
ครับ
นอนคราวเดียวเขาก็บอกคราวเดียวฝันเลขเดินจงกรมนี่เขาก็บอกนี่ แต่ข้าเขาเจ้ามาเฮ็ดเนี่ยครูบายังบ่ได้เดินจงกรม
ครับ
มัน แต่ฝันครูบาบ่ค่อยฝันดอก ก็คือครูบาเว้าหรอกเมื่อนั้นก็ เขาก็บอกว่า ออกบิณฑบาต 7:03ไหม
ครับ
ครูบาก็จื้อแต่เมื่อนั้นมาโดย 73นี่
73
ก็เท่านั้นแหละอันที่63นี่ให้ชื่อลง
ครับ
แต่ว่าครูบาสิบอกได้รถคันใดที่ครูบาบ่เคยได้ขี่ที่ออกทุกคัน
เนี่ยรถเจ๊ตังแล้ว
ที่ขี่คันแรก
ของผมนี่บ่ครับ
คันใดก็ยารถไผก็ยาว่าครูบาขึ้นในบ้านนี่คือกัน
พูดถึง ครูบาขึ้นขั้นใดเอาขั้นแรก
ฮะ
เป็นทะเบียนรถผมบ่
คือรถเจ้ามาหาครูบาเมื่อนั้น
ครับ
แต่ว่าเลข26นี่ครูบาบ่ออกดิถ้าครูบาได้ขึ้น
ครับ
ถ้าครูบาได้ขี่นะ รถเตโน่นั่นคันเรามาหาครูบาคันแรกก็ออกคันแรกเลย
ครับ
ไปขอเลขเมืองวลิตนี่แหละ เขาก็บอกที่ทะเบียนรถเลยไหมเขาบอกเป็นโต
ครับ
ขี่ครูบาขี่รถเราเราสิเปลี่ยนคันมาหาคู่คัน
เขียน
เจ้าที่บ่ครับเป็นสี่ใส่
แม่น
อืม
แต่ว่าต้นไม้นี่สุเจ้ามันสิไทยคือสุเจ้าเห็นจังซี่มันสิเห็นเลยนะ
อ๋อ
ว่าไงมันสิขึ้นเลยเด้ขึ้นเลยเห็นเลยไหม
ค่ะ
บ่คือ ครูบาฝันจังซี่ครูบาก็เว้าเนาะ แต่ว่าต้นไม้ทางบ้านทางเมืองวลิตนี่ ถ้าขอนี่บ่ค่อยพลาดไหม
ค่ะ
ตะโนนี่เคยไปนำครูบา
อืม
มาเถอะคำออกคือตรงเลยไหม
ครับ
แต่ว่าไปเมื่อนั้นบ่เห็นเนาะค่ะ
ไปเมื่อนั้นมันเป็นจังซี่ตัว ว่างอยู่หันมันสิเป็นว่างอยู่เด้มันสิเป็นเขาสิมุงไว้แบบนี้แหละครับ
เป็นเพิ่ง
แม่นครับบ่ใหญ่มีกุดมีหยัง
ครับ
แต่ว่า ไม้หักทับแม่มันก็เลยพังลงมันก็เลยบ่ได้นอนแม่เมื่อนั้นมันบ่มีว่าง
ครับ ครับ
ค่ะ
นอนนะแม่
บ่มีที่พักเนาะครับเนาะ
แม่น มันบ่มีที่พักกับแม่นพักกับฝนตกก็ดีเมื่อนั้น
ครับ
ค่ะ
ตอนดึกๆมาฝนตก
แม่นครูบาก็เลยขอเราก็เลยว่าไปขอต้นไม้เป็นหยังครูบาเฮาเคยถืออยู่เด้ว่าซั่นว่า แต่ว่าต้นกระบอกที่เคยไปขอนั่นเพิ่น บ่ได้ไปเอาแม่เราเลยไปพาไปเอาอยู่น้ำบ่อแม่ต้นน้ำบ่อ
ค่ะ
ครูบาก็บ่เคยเอาเสื้อต้นนี้ เราน่ะเห็นเราเห็น9 29แล้วว่าแต่ครูบาก็ถามเราว่าอยู่ไสเลข29ครูบา
ครับ ครูบาบ่เห็นเนาะครับ
แม่น
แต่โยมเห็น
แล้วบัดชี้ใส่แล้วเราว่าครูบา โอ้เป็นจนทูบรูปดับเนาะเราก็เลยว่าครูบาไปรูปอีกแนว
มืดแล้ว เดี๋ยวไป
92เราเว้าคือเราเว้าหั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเลขครูบาฝันอยู่นี่ก็73 แต่ว่าเขาเจ้าไปเสี่ยงเขาเจ้าฝันว่าปิงจับ
ครับ
ผู้ก็เจ้าไปเสี่ยงผู้ก็เจ้าไปเสี่ยงก็เจ้าฝัน
คนตีความฝันมันเลยนะครับปิงจับ มันจะไม่โชค
เขาเจ้าก็มาถามครูบาแต่ว่าเขาเจ้าก็โทษถามหมู่เขาก็เลยว่า
หมายความว่าเพิ่นเอาเลข
บัดนี้เราฝันว่าปิ้งจับเดี๋ยวเราก็ฝันได้ลูกน้อยทำนะ เจ้าเป็นอย่างครูบาบอกเลขตัวนี้ไปคนจะฝันได้แต่เด็กน้อย
ครับ
ตู้หวังนี่หน้าสุเจ้าทำสุเจ้ามาทางนี้สุเจ้าสิเห็น
อยู่ฟังใดคะ
อันก้อนสิฮอดป้ายวัดเห็นบ่มันจะมีทางตรงมาเนาะอยู่
ครับ โอ้
ค่ะค่ะ
สามแยกป้ายวัดเฮือนหลังใหญ่ๆสองหลังนะ
ครับปลายุค่าบ่ครับ
อ๋อ
ปลายุค่าเนาะ
เมื่อวานครูบาบอกเราไปซื้อเมื่อคืนเราก็ฝันว่าหลานเรานี่ผู้ที่ขายเลขให้เรานี่เอาเด็กน้อยมาให้เรา เมื่อคืนเราฝันเราว่าเมื่อเช้านี้
อ๋อค่ะ
ครูบาบอกให้เราซื้อ2737นี่ สองตัวตัวนี้แหละครูบาบอกเรา
ของครูบาก็ถามเท่าใดกับตัวเลขเพิ่นยังยังตัวเก่าบ่ได้ไปตัวใหม่เนาะค่ะเนาะถามเท่าใดก็ยังมีตัวเก่าเด้
2737
คำครูบาได้จังไดครูบาก็บอกใช่ไหม
บ่แม่นว่าสิเปลี่ยนไปเลยเนาะค่ะเนาะ
บ่ อันที่ไปขอนี่บ่แม่นครูบาว่าถ้าครูบาไปขอมาใส่กับเลขอันนี้นะ
ไปเอา ว่ามันสิตรงกันบ่สิบ่ค่ะ
แม่นมันสิไปกันจักเต็มนะ
โอ้ยอยากไปเด้อเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ
แต่ว่า เลขสามตัวนี่เขาก็บอกครูบามาแต่เฮิงเลยแต่ไล่ๆกันพุ่นล่ะ แต่ครูบามันบ่ฝันมันไหลมาในตาครูบานี่แม่บ่แม่นฝันดอก
ค่ะ
ครับ
มันเข้ามาในตานี่นะ
มันเห็นเลยนะครับเนาะ
แม่นแต่ครูบาก็บ่ได้เสี่ยงแหม ก็บ่ได้บ่ฝันแต่ว่าไปขอใส่ยังบ่เห็นเข้าใกล้กับเลขสามตัวเลยเฮาก็ไปขอเมื่อนั้นแหละวะ ครูบาไปขอนะ แต่ว่าเลขสามตัวครูบาก็นั่งคิดอยู่นี่ว่าเอ๊ะ แต่ก่อนคำไหลมาเป็นจังซี่บ่ค่อยพลาดเด้ ทั้งล่างทั้งบนเด้คำใดออก
ค่ะ
คำไหลมา
ผมอยากรู้จักสามตัวนะครับ <laughs> ตัวใดครับ
ครูบายังว่าครูบายังบ่มือมันครูบาจังสิบอกนะ
มื้อนั้นที่ครูบาบอกว่าโอ้ข้อยได้แล้วทั้งบนทั้งล่าง276กับ37เนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
แม่น
ค่ะ
ตัวเดียวกันบ่ครับ
กับ 276
คือตัวใหม่บ่ 276บ่ครับ
กับอันล่าสุดอัน
แม่น
อืม
ครูบาบอกว่าอัน927น่ะก็ซ้ำตัวเดียวกันแล้วเพราะว่ามันกลับหูขึ้น
แม่น
มันก็ซ้ำ
ซ้ำตัวเดียวกันแต่ว่า 9กับ6เป็นตัว
มันก็ตัวเดียวกัน
แม่น
เดียวกัน
นี่เด้
แสดงว่าคงตัวเลขอันเดิมตั้งแต่วันแรกที่เราถาม
แม่น
แม่นอยู่บอกค่ะ
เดี๋ยวแม่นอยู่เนาะถ้ามันเปลี่ยนคือสิเปลี่ยนเลขสามตัวต่อไปนะ ถ้ามันสิเปลี่ยนคือเปลี่ยนเมื่อสุดท้ายไหม
อ๋อ
แต่ว่าสองตัวมั่นใจเนาะครับเนาะ
โอ้ก็เจ้าซื้อกันเจ้าชาตินะ
ครับ
อันครูบาคะสำหรับตัวเลขนี่สมมติว่าครูบาเอาหลายๆมองหลายบอนนี่ก็คือเป็นการเสี่ยงเลขว่ามันตัวเดเก้าบ่บ่คะข้างนี้
บ่มันสิเข้ากันกับอยู่ว่างครูบาอยู่บ่หั่นนะ
อ๋อ
คำอยู่นี่คือครูบาเว้าคำอยู่นี่ให้37จังซี่
ค่ะ
ถ้าเฮาไปขอมันได้72จังซี่ คือซื้อตัวไปขอเลยนะ พอเลขอยู่นี่ครูบาอยู่มาครูบาฮู้จัก
อ๋อ ขึ้นแต้มลงแต้มครูบาว่า
แม่น มันสิคำเลขล่างมันสิลงแต้มนึง
อ๋อ
ถ้าเลขบนมันสิขึ้นแต้มนึง
จะนี้บ่ไกล จะนี้บ่ไกล
บ่เกินนี่ว่าต่อไปเลขบนสิขึ้นแต้มนึงเลขล่างสิลงแต้มนึงเขาก็เฮ็ดถูกอยู่เด้
ครับ
ก็ที่ว่าครูบาไปหาขอนี่แต่ว่าเขาก็ไปแต่เมื่อนั่นล่ะมันบ่ได้ไปอีกนะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ครูบาก็ฮู้เลยว่าอยู่หันได้29คือต้องลงมา27 28นะ
ครับ
แม่นบ่
ครับ
บัดขี่รถผัด26เนาะค่ะ
แม่น นี่แหละมันสิเป็น272เพราะว่า9นี่29บ่ออกแน่นอนนะครูบามั่นใจว่าบ่ออก
ครับ จะเป็น 26
โอ้
แม่นถ้าลงคือลง26ไหม
ครับ
โอ้ค่ะ
จากตัวที่ครูบาเขียนให้นะมันสิลงมาเต็มหนึ่งไหม
ค่ะ
แต่ใน3ตัวมีนะอาจารย์
แม่น
โอ้ยครูบามันจะมี26เลยครับมัน 276ครับสมมติ
แม่น นั่นล่ะ
เลขถูกกะ
ตัดเด่นจะเป็น 2772 2662
นี่แหละมันไปเข้ากับเลขที่ไปขอเมื่อนั้นไหม
ครับ
เลขถูกก็มี26ถ้าตัด
อืม
แต่ว่า